ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายคุณากร นามสกุลจันตา เป็นประหลวงบ้านบ้านแม่ปอกในหมู่สี่ตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนครับ
ค่ะมาจากโครงการไหนเหรอคะ
ออมาจากโครงการ สิทธิและหน้าที่ความรับผิดชอบของชุมชน และองค์กรชุมชนในการมีส่วนร่วมบริหารจัดการปัญหาหมอกควันและไฟป่าอย่างยั่งยืนครับ
อืมโครงการทำเกี่ยวกับอะไรอะคะ
โครงการตัวนี้ก็ทำเกี่ยวกับการดูแลป่าชุมชนในพื้นที่ของตำบลศรีวิชัยและในพื้นที่ของชุมชนบ้านตัวเก่าบ้านแม่ปอกในครับ
ค่ะช่วงที่ผ่านมามีบทบาทหน้าที่ยังไงอะคะ
ที่ผ่านมาบทบาทหน้าที่โดยตรงของการเป็นผู้นำหมู่บ้านเนาะก็มีการประชาสัมพันธ์ ประชุมเครือข่าย เจ้าหน้าที่ป่าชุมชน แล้วก็มีการชวนน้องๆ กลุ่มยุวทูตน้อยแยงปอยพอป่า เข้าไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับการทำฝาย การดูแลเส้นทางศึกษาของพื้นที่ป่าชุมชนของหมู่บ้าน แล้วก็ได้ร่วมกันรณรงค์เกี่ยวกับการห้ามเผาในพื้นที่ป่าชุมชน
อืมอยากพัฒนาโครงการต่อไปยังไงคะ
การพัฒนาก็อยากจะให้สืบทอดรุ่นสู่รุ่น
ค่ะ
ในชุมชนเกี่ยวกับการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของหมู่บ้าน
ความภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ยังไงคะ
ความภาคภูมิใจตรงนี้ก็คือได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาอู้เกี่ยวกับปัญหาของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดารในที่ชนบท ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านที่ติดเขตป่า ก็ได้อู้ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหลายๆกลุ่มที่ได้เข้ามาร่วมโครงการวิจัยตัวนี้ด้วย
ค่ะค่ะถ้ามีคนมาดูคลิปนี้อยากจะบอกอะไรบ้างคะ
อยากจะบอกว่าโครงการที่ได้ทำนี้เป็นโครงการเพื่อประเทศชาติ เพื่อสังคม
ค่ะ
เพื่อลมหายใจเข้าออกของพี่น้องที่อยู่ร่วมกันนะครับ อยากจะให้ได้ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม รักษาเกี่ยวกับการที่บ่ให้เกิดหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่ เพื่ออากาศบริสุทธิ์ของบ้านเมืองเรานะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วนะ ครับ